เมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะครับก็เป็นวันครบรอบประดิษฐานกรุงรัตนโกสินทร์ของเราครบ
ค่ะ
สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปีนะครับทางรัฐบาลจึงจัดงานใต้ร่มพระบารมี สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปีกรุงรัตนโกสินทร์เพื่อจะเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชปฐมกษัตริย์แห่งพระบรมราชวงศ์จักรีนะครับรวมถึงสมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ในพระบรมราชวงศ์จักรีที่ทรงทำนุบำรุงบ้านเมืองให้เป็นสุขและเจริญรุ่งเรืองจนถึงปัจจุบันครับ นายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมผู้แทนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดงานใต้ร่มพระบารมี สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปีกรุงรัตนโกสินทร์ ณ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครเขตพระนครกรุงเทพมหานคร ซึ่งทางกระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับหน่วยงานต่างๆจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครโรงละครแห่งชาติและอีก ยี่สิบเอ็ด แหล่งเรียนรู้รอบเกาะรัตนโกสินทร์และสวนสันติชัยปราการระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนไปจนถึง เจ็ด พฤษภาคมนี้นะครับเพื่อจะร่วมเฉลิมฉลองเนื่องในวาระครบรอบวันคล้ายวันสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปี ซึ่งภายในงานก็มีกิจกรรมมากมายจัดขึ้นบริเวณรอบเกาะรัตนโกสินทร์นะครับทั้งด้านศาสนาไหว้พระ สิบเอ็ด วัดศิลปะการแสดงเปิดพิพิธภัณฑ์ยามค่ำตลาดย้อนยุคจำหน่ายสินค้าทางวัฒนธรรมไทยทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัด มีการประกวดภาพถ่ายเสวนาวิชาการทำบุญไหว้พระพร้อมกับจัดรถเมล์ของขสมกรับส่งรับส่งฟรีตลอดงานด้วยนะครับ โดยทางกระทรวงวัฒนธรรมก็ร่วมกับหน่วยงานต่างๆกว่า สามสิบ หน่วยงานจัดงานนี้ขึ้นเพื่อจะเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชพระปฐมกษัตริย์แห่งราชจักรีวงศ์รวมถึงสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ในพระบรมราชวงศ์จักรีนะครับและก็เป็นการร่วมเฉลิมฉลองเนื่องในวาระครบรอบวันคล้ายวันสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปีด้วยครับ และเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนหรือว่าคุณผู้ชมท่านไหนอยากจะเดินทางไปเที่ยวชมงานนะครับเขาจะมีรถขสมกแล้วก็รถรางคอยนำชมด้วยนะครับแล้วก็บริการรับส่งประชาชนตามจุดต่างๆที่สำคัญคือฟรีนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนวัฒนธรรม หนึ่งเจ็ดหกห้า นะครับย้ำอีกหนึ่งครั้ง หนึ่งเจ็ดหกห้า งานมีหลายจุดด้วยกันครับมีตั้งแต่เมื่อวานนี้ไปจนถึง ยี่สิบห้า เมษายน ส่วนที่สวนสาธารณะสวนสันติชัยปราการก็จะมีไปจนถึงต้นเดือนหน้าเลยนะครับ เจ็ด พฤษภาคมครับ